สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามากันด้วยนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูแบบท่าเรือกันบ้างดีกว่านะครับก็มีหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นผมเล่นเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งนะครับนะผมก็
เป็นแบบ เป็นแบบชอบแต่ว่าอยากคน ได้อีกคนนึงไปเลย
ไหนเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า
อ้าวผิดทางน้อง
map ท่าเรือเนี่ยผมไม่รู้ map มากที่สุดแล้วนะครับคือผมไม่รู้มุมรู้อะไรมากที่สุดแล้วนะครับคือเหมืองที่มาใหม่เนี่ยผมยังรู้เยอะกว่าอีกนะครับนะเพราะอะไรเพราะเกมเขาจ้างผมไปเล่น map เหมืองตอนนั้นนะครับ สิ่งที่เราควรมีมากที่สุดเนี่ยก็คือกุญแจสองฝั่งนะครับนั่นก็คือกุญแจห้องยามนะครับคือเราเอาไว้เข้าข้างๆอย่างนี้นะครับเราจะได้เข้าได้ทุกมุมนะครับมันจะมีทางเข้า4ทิศนะครับแต่ว่ามันมีทางเข้า2ทางที่เราต้องใช้กุญแจนะครับซึ่งก็นี่ทางนี้ก็คือเป็นทางแรกนะครับก็คือเป็นกุญแจฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกุญแจเหมือนกันนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมีนะครับเวลาเราเล่นแบบนี้เนาะ
เป็นแนวภารกิจเลย
แล้วก็สิ่งที่ควรระวังเนี่ยก็จะมีแค่กับระเบิดนะครับแล้วก็บอสแค่นั้นแหละครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าบอสแถวนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นเพื่อนเราอยู่แล้วนะครับนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้กับดักนี้กับดักระเบิดเลยนะ
Yes sir มีคนขึ้นดาดฟ้านี่น้อง
บัดนี้เก็บบ่เนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บอ่อนสุดแล้วมั้งแบบนี้
เออ โอ้คือบ่ถึงว่ะ
แล้วเมื่อกี้มันขึ้นไปดาดฟ้าแล้วมันน่าจะลงไปชั้น3แล้วน้อง น่าจะไปเปิดเซฟมั้งหรือไม่ก็ยิงกับบอสอยู่น่ะนัวจัดอะระวังกับระเบิดด้วย
โอ้ค่อย กระตุกเลยเนาะ โอ้ค่อยนะ
อ้าวเสียงมึงตัดเลยน้อง ไอ้บิวน้องเสียงอิงตัดเลยน้อง เหมือนจะมีดาดฟ้าตัวหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ผมก็ไม่กล้าไปว่ะเดี๋ยวเรารอดูอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนคือดาดฟ้ามันจะยิงเราได้นะครับตอนที่เราวิ่งขึ้นบันไดอะเฮ้ยมันยิงกับบอทพอดีเลย เฮ้ยเขาไปเปิดเซฟทุกคนเขาไปเปิดเซฟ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  เรียบร้อยไม่ทันได้ค้นนะดิเราอะ เสร็จโจรแล้วครับแค่นั้นแหละ ของแดงมาเพื่อน ของแดงมาเฮ้ยสียังมา เฮ้ยเฮียคาราชาทุกคนมันเปิดได้ของแดง มันเปิดได้ของแดง สำหรับใครที่อยากมีเซฟ4ช่องแบบผมเนี่ยเอาไว้ใส่ของแดงเนี่ยก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน wizzard gaming เลยนะครับราคาเซฟ4ช่องเนี่ยเพียง79 บาทเท่านั้นนะครับส่วนเซฟ6ช่องเนี่ยเพียง230 บาทเท่านั้นนะครับและยังมีแพ็คอื่นๆอีกมากมายนะครับบอกเลยนะครับว่าถูกที่สุดในไทยแล้วนะตอนนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ รีบๆเติมล่ะเดี๋ยวราคามันขึ้น ไอ้บิวน้องวันนี้ happy นะน้องป่ะปิดไฟนอน อ่ะปิงปองมันโหดขนาดนี้เลยเหรอแตกหมดเลยอ่ะทั้งกอดทั้งหมวก เฮ้ย ท่าเรือมัน drop ของดีขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ เดี๋ยว เกมหนึ่งมัน drop ได้2ดอกเลยเหรอทุกคน เฮ้ย ก็เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าดวงดีสุดๆเลยนะครับ ดวงดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก โอ้โห ท่าเรือนี่คือต้องพกดวงมาจริงๆนะครับ ไม่งั้นไม่รวยนะ เฮ้ย เกิดที่เดิมเลยน้อง
เบี้ยมากันเย็ด เฮ้ยเจอได้จริง
เฮ้ย มีคนเข้ามาก่อนแล้วไอ้บิว มีคนเข้ามาก่อนแล้วน้องมา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมออฟมันสวนมาจากข้างบนวะทุกคน เหมือนจะมีตัวดาดฟ้าด้วยนะครับ ตัวหนึ่งนะ เฮ้ย AEK ว่ะ บอส AEK หรือคน AEK เนี่ย ก็ถ้ามีคนอยู่ดาดฟ้าอย่างเงี้ยเราต้องไปขึ้นบันไดข้างๆนะครับนะ
เป็นไง
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนดักนะครับ ตอนเราวิ่งขึ้นบันไดตรงกลางเนาะ เฮ้ย เวกเตอร์หรืออะไรอะทุกคน เวกเตอร์หรือพี90น่ะ เหมือนจะมีคนตายบอสคนหนึ่งด้วยนะเมื่อกี้ เสียงตัวผู้หญิงร้องเอื้ออะ เฮ้ยนี่ไง โอ้ ทำไมปืนมันยิงยากจังวะทุกคนพี90เนี่ย
เออ
เอานี่มันบอสนี่หว่าเอ้ยมีคนขนของ
มีคน
สวยน้องสวยสวย
อุ้ย ใครโดนไป
มันอยู่ไหนอะมันปามาจากไหนอะ
ใครเล่นมึนป่าไปเนี่ย
พี่ว่าน่าจะอยู่ตรงทางเดินหลักว่ะ
แค่มึนชิบหายเลย
ชัวร์เลย เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่รู้ มึงฟังเกมหรือเปล่าวะ
หักห้าหักห้าห้าน้อง
เออนั่นแหละ
แตกหมดตี้เลยหมดตี้เลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์น้องเคลียร์เราโอ้โหเราฟาร์มบอสอิ่มๆเลยอย่างเงี้ย อ้าวนี่คนนี่ไอ้บิวข้างเองนี่คนนี่
เนี่ย
นี่ไงเสียงคนที่ตายบอสอ่ะ เออเนี่ยมันโดนลูกน้องบอสตาย
ฮ่าฮ่าไอ้มาสี่คน
โอ้ยแล้วปืนมันดีด้วย ก็ผมเนี่ยตกลงกับน้องไว้นะครับว่าเออเนี่ยมาเล่นแบบท่าเรือเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะแบบเออผมจะมาทำคลิปนะเพราะว่ามีคนดูขอมาแต่ว่าท่าเรือน้องเล่นไม่ไหวนะครับมันแหลกเกินไปนะครับเพราะว่าเมืองมันเยอะอะไรมันเยอะเกินไปทั้งเงาทั้งอะไรโอ้โหของมันเยอะนะครับแล้วทีนี้เราก็เลยตกลงกันว่าเออถ้าเกิดว่าบอสเกิดเองเอาบอสไปเลยพี่ยิงให้ด้วยเออแต่ว่าถ้าเป็นคนพี่ยิงได้พี่เก็บหมดนะพี่ไม่แบ่งนะประมาณนั้นนะครับ
จ่อเลย โอ้คือ เนี่ยปืนบอทไปเล่นต่อไอ้เหี้ย นี่เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้เลย ไป นี่เก็บเสียงว่ะ
โอ้ปืนนี้อีกแล้วเดี๋ยวผมว่าเราต้องมาทำคลิปปืนนี้หน่อยละ
ใช่เหรอ
BM59 เนี่ยคนเล่นเยอะซะเหลือเกินนะทุกคน
ที่ เรียนคือ อ๋อ หนังจัด
ก็ทุกคนผมว่าถ้าเรือเล่นนะมันสนุกนะเว้ยถ้าเกิดว่าแบบมีคนเข้ามาข้างในเยอะๆอะไรเงี้ยแบบเข้ามาในไฮเยอะๆอ่ะอย่างเงี้ยสนุกแน่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยเซ็ตก็ไม่ดีด้วย
ได้อยู่
โอ้โหเกิดอีกฟากนึงเลยน้อง เดี๋ยวพี่ดักให้เองไปเปิดเซฟฟรีแล้วกันข้างบนอ่ะชั้น3อ่ะ
ไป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 
เฮ้ยมันยิงกันน้องกลางแบบมันนัวกันว่ะ เราต้องไปดูหน่อยแหละ เฮ้ย ไฟไม่กระโห โหมันอื้อโหมันอื้อ โอ้ย ลวงหนึ่งลวงหนึ่งมีตัวมีตัว หมดตี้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 น้องหมดตี้ เซตดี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 
เฮ้ย โคตรเตี้ยดิ
เฮ้ยมีศพฟรีบิวน้อง
เออ
เอ็งมาดูศพฟรีดิ มีศพฟรี
สวย
อุ้ยนี่ก็ศพฟรีน้องศพฟรีสองศพเลย ปืนมันโดนดึงไปแล้วอ่ะน่าจะอยู่กับศพตัวที่พี่ยิงได้ อุ้ยฟอแต่งเต็ม อุ้ยบิวพี่ได้ฟอแต่งเต็มน้องฟอเป็นแสนฟอเป็นแสน
ฮะ นี่เอาฟอร์มมาดูเลยเหรอ
มันเล่นฟอเป็นแสนเลยต้องเก็บล็อกแท็กออกนะนี่
อุ้ยยูซัสยูซัส มันยูซัสมาเล่น
อุ้ยสโคป2ว่ะทุกคน
เรียกมาสีนี่ดูเต็มนี้ แล้วก็ของมาสีก่อนเลยเนี่ย เฮ้ยต่อเขียวยาว เจ็ดโดน เอาเลย
อิงเมานี่ดิน้องเนี่ยศพปีอีกตัวนึง AK12 เนี่ยแม็กใหญ่ด้วยแม็ก95เลย
อันนี้ไง
ตัวแรกที่พี่ยิงได้มันยิงตัวนี้ตาย
มัน ไหนเนี่ย เอาไปก่อนเลยเอาไปเลย
แม่ถ้าท่าเรือมี 80,000 เนี่ยผมว่ามันแน่นอนนะครับผมอาจจะเอามาสิงอยู่แบบนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับระยะมันใกล้เนาะแถมคนเนี่ยเปิดจุดกันได้ง่ายๆนะครับแบบนี้
นี่มันยังที่ทอนได้เลย ตัวนี้ได้ YouTube จะอะไรอ่ะ
เกิดไหนวะนี่ โอ้โหข้างๆไอ้นี่เราต้องอ้อมซ้าย โอเคเราต้องไปทางนู้น ตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ต้องใช้กุญแจนะก็คืออย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับแล้วเราสิ่งที่สำคัญที่สุดในแบบท่าเรือก็คือกุญแจ2ดอกนี้นะครับมันเป็นกุญแจขาวนะครับเปิดได้5ครั้งเนาะเป็น feel เหมือนกุญแจรปภอะไรประมาณนี้ลองไปอ่านดูนะผมก็ไม่แน่ใจ เฮ้ยมีคนกดฮอว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอไปดูหน่อยเองแหลกอยู่พอดีใช่ไหมพี่ขอไปดูหน่อยแล้วกัน อ่ะนี่บอท เฮ้ย อยู่หลังรถเหรอบอทยิงใครอ่ะ ผมว่าน่าจะอยู่หลังรถชัวร์เนี่ยมันยิงบอทตายด้วยแต่ผมไม่เห็นปืนไม่เห็นกระสุนอะไรมันเลยแล้วมันอยู่ตรงไหนนี่คลื่นก็ไม่มีด้วยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหปืนมันยิงได้ไม่ไกลอ่ะทุกคนพี90น่ะ โอ้โหเสียดายอ่ะ ช่างมันเถอะทุกคนผมว่าเราไปฟาร์มข้างในดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามากับเราไหมเนี่ยคือถ้าไม่มีก็จ่อยเลยนะข้างในอ่ะซึมจ่อยเลยนะ อุ้ยบอสนี่ว่ะ โอ้ย เกือบตายทุกคน เฮ้ยผมจะไอ้นี่ไงพยายามจะยิงหัวนะเพราะว่าเกราะมันจะได้ไม่ลดเนาะเวลาน้องมันเก็บไปขายมันจะได้ขายราคาเต็มๆหรือราคาแพงๆเนาะ ในระหว่างที่ผมผ่านเนี่ยมาเดี๋ยวผมมาประกาศรางวัลก่อนละกันนะครับนะว่าใครที่ได้เซฟไปบ้างนะครับคนแรกอ่ะยังไม่ทักผมมาเลยนะครับคนที่ได้คนแรกอ่ะในคลิปนู้นอ่ะยังไม่ทักผมมาเลยนะครับงั้นผมก็ขอสละสิทธิ์ละกันนะครับเดี๋ยวผมแจกอีกทีนึงนะครับเป็นอีกในคลิปนี้ก็เดี๋ยวแจก2คนเลยละกันนะครับเพราะว่าในคลิปนู้นเขาไม่เอาอ่ะเขาไม่ทักมาทุกคนไม่รู้จะแจกให้ยังไงก็คนแรกนี่ผมก็ให้เป็น top comment เลยนะครับก็คือคนนี้นะครับก็อย่าลืมทักติดต่อผมมาด้วยนะครับมันมี2ช่องทางนะ Facebook กับ Line นะครับนะผู้โชคดีของเราก็คือ คุณอะไรไม่รู้นะครับใช้บริการ wizzard gaming แล้วครับราคาถูกบริการไวใช้แค่เลข UID รอบหน้าจะใช้บริการอีกครับเฮ้ยอย่างนี้ถูกอกถูกใจผมเอาไปเลยครับเซฟ4ช่อง ก็ทั้งสองคนนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมตอบผมด้วยนะครับอย่าลืมทักมาเอาด้วยนะเซฟ4ช่องนะก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง500ไลค์100แชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์100คอมเมนต์นะครับนะก็จะแจกเหมือนเดิมนะครับแจกคลิปหน้าก็แจกอีกนะครับนะแจกถึง5รางวัลนะครับยังเหลืออีกตั้ง3รางวัลเนี่ย4รางวัลเอ้ย2รางวัลหรือ3รางวัลนี่แหละช่างมันเถอะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็อย่าลืมใช้บริการ wizzard gaming ด้วยนะครับเพราะว่าเขาคือสปอนเซอร์ที่แจกเซฟ4ช่อง5รางวัลนี้นะครับผมนะ เฮ้ยคือใครมา โอ้ยติดสโลติดสโลโอ้โหว่าจะปาดสุดซะหน่อยนะทุกคนเมื่อกี้เราปาดมันไม่รู้ว่ามันเจ็บไหม
เอา
ขอจะเตรียมความพร้อมขอจะเตรียมความพร้อมเดี๋ยวพี่ปิดเองน้อง
เอาเดี๋ยวจอยไปงอนเยอะ
วิ่งเป้าปาระเบิดใส่น้องผมอย่างนี้ ปาระเบิดใส่น้องผมอย่างนี้ต้องวิ่งนะไหม ต้องวิ่งนะไหม เราต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเผื่อแบบอุ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่โดนอุ้ย โอ้โห
ขึ้น
เกียบไปแล้วเกียบไปแล้ว มันอยู่ชั้น3มันอยู่ชั้น3เนาะมันขึ้นไปชั้น3โอ้ยไอ้ตั้มมาที่ใหม่มาอีกเออ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออมันตอนปีศาจตรง
เราปาไล่แล้วกันทีละที่
เลยเหรอ
เฮ้ยแต่เขาไม่ขยับเลยวะ เขาอยู่ขวาปะวะ ซ้ายเนี่ยไม่มีอุ้ยนี่ไงอยู่ข้างบน ทางขึ้นดาดฟ้าเจอผมปาดแบบไม่คิดชีวิต
เฮ้ยมันย่อง ขวามือเลย
นี่ไงปาดแบบถอดสมอง เฮ้ย RPK drop อีกแล้ว มัน drop ตลอดเลยปะเนี่ยข้างในนี้ drop RPK โคตรบ่อยนะทุกคนผมว่า map ท่าเรือนี่เป็น map ที่อุ้ย โอ้โห ไม่ออกทักอันเลยเหรอเอาดีเส้นไฟฟ้านะฮัลโหล วะ โอ้ย ไป คุ้มแล้วนี่ผมว่านะกุญแจเนี่ยประมาณ170,000หรือว่าแสนกว่าๆนี่แหละแต่ว่าผมว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มเลยของแดงไม่ออกแต่ว่าได้ปืนได้ของทองหรืออะไรเงี้ยคือมันก็คุ้มแล้วอะ กล่องห้านี่เองทุกคนที่ตอนแรกผมยิงแบบผมเลยสงสัยไงว่าเอ้ยมันเจ็บหรือเปล่าอ๋อที่ไหนได้ผมยิงไม่เข้าเลยตอนแรกอะ
นี่จะเขียวมา
แต่ตอนเนี้ยมีคนมานะครับนะไอ้ตั้มแน่นอนไอ้ตัวนั้นแหละ
295 295 เฮ้ย
ผมว่าช่างเขาเหอะเขาน่าจะยังแบบไม่มาหรอกเขาคงอยู่ข้างล่างอะแหละเราเก็บต่อดีกว่า
ตายเลย ว่าทำอะไร เฮ้ย เนี่ย ที่ว่าผู้หญิงเอ้าบอสเอง อ๋อ นั่นแหละมันย่องอยู่เนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวนะ
มันย่องอยู่เนี่ย
เอ้ยใช่จริงด้วย
เออมันเดินอยู่
เรียบร้อยไม่ต้องเล่นนะครับ
ใช่ไง ชั้นสองเหรอ มันวิ่ง
<laughs>
เออเขานั่งดักแล้วมันก็วิ่งดื้อๆข่อยก็ว่ามีคนแต่มันก็หยุดแล้วข่อยเลยว่าบอทไม่บอทที่ไหนวิ่งมาแล้วมันหยุด
โอ้โหไม้คทาผมเก็บไม่ได้ด้วยไม่มีที่ให้เก็บ ไอ้ตั้มอะบิวเอาเปล่าพี่ไม่เก็บอะมันเก็บไม่ได้แล้วแล้วก็อย่าลืมไม้คทาในเซฟด้วยนะ
อ๋อตามผมอยู่ตรงนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้โหค้างเลยพี่น็อตแสดงว่ามันจริงนะเนี่ย
ระวังนะเผื่อมีข้างล่างอะ
กัน เฮ้ย ขึ้น เฮ้ยฮะ โอ้โหโอ้โหว้าวเลย
พี่ว่าข้างล่างไม่น่ามีว่ะแต่ข้างบนเนี่ยพี่ว่าคนนะเนี่ยวิ่งมาหาเราเนี่ย
ตาย
เนี่ยบิวข้างบนหัวแล้วเนี่ยคนนะเนี่ย คนนะเนี่ยอันเนี้ย เขาวิ่งมาแจมแล้วนี่
อุ้ยเก็บเสียง
เดี๋ยวเจอสเต็ปผมนะย่องไปอยู่ระหว่างทางนะเขาคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ ว้ายหลอกกันเหรอเอาไปกิน หักห้าห้าบิวหักห้า เฮ้ยเพื่อนรอด้วยรอด้วย พี่ใส่เกาะห้าน้องเองจะมายิงอกพี่ไม่ตายหรอกนะ
นี่ปะเนี่ย อืม
อย่าลืมกดสับตะไคร้กดใช้กดแล
เอ้ยมาแล้วเนี่ยไปหาดิ หน้าเลยมันกันนะตรงนี้ ฮะไม่ได้เป็นนี้ได้เนี่ยเอ็นโอ้โหต้องขอเขาเอ็นก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวต้องใส่จอ
แม่เกมนี้เนี่ยตอนแรกก็อิ่มแล้วนะครับแต่ก็มีคนมาให้เราอิ่มกว่าเดิมนะครับนะ
เอ้ใส่ ไก่โล
เฮ้ยเกิดตรงนี้ดีอยู่น้องตรงไปเข้าไอ้นี่เลยเข้าไฮเลยเนี่ย
แต่นอกนั้นก็บ่รู้แล้วเอ้ยแล้วก็แล้ว สามารถเบิ่งในจบได้
เฮ้ยคนปะเนี่ยน้องข้างหลังเองอะ พี่ว่าคนนะเนี่ย ถ้าคนมันน่าจะมามันน่าจะกระโดดข้ามกับระเบิดแล้วก็เก็บระเบิดชัวร์
ตัวเกิด อู้ใครจะตูว่ะ ออกปัจจัย โอ้โหค้างอย่างนี้ก็ไม่เอาเด้ตอนเกิด
ถ้าบอทมันต้องเดินมาเตะเอ้ย <laughs> เรียบร้อย
อันนี้ว่ารอยิงข้างบนอยู่
โอ้โหเขาไม่ถือออกมานะบอทนะ กระสุนแล้วก็เปลืองเลยที่
โอ้ยม่วง
ไม่เห็นนึกว่า RPK จะห้อยอีกสักรอบเนี่ย
ต้องตีสอง อุ้ยได้ไหมเนี่ย ได้
โอ้โห เปิดเองนี่เกลือมากทุกคน ต้องสงสัยต้องให้คนอื่นเปิดแล้วเรามายิงอีกทีมั้งนี่ เฮ้ย เซตดีอยู่ โอ้ยเขาเวล15นี่เอง ผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาเล่นเซตใหญ่ ส่วนใหญ่ legend จะเล่นเซตเล็กนะครับ ส่วนเซตใหญ่ๆมักจะ rank แบบเพิ่งเล่นกันอะเพิ่งแบบเวลน้อยๆอยู่
อ๋อเนี่ย
โอ้โห คือเกลือมาก คือเกลือมากจริงๆ ตาไหนมันแบบมันดีก็คือดีไปเลยใช่ไหม ตาไหนเกลือก็คือเกลือไปเลย
หรือว่ากับคนแล้วมันฟาร์มศพไป นี่เข้ามาแล้ว
เอ้ย ทุกคน ผมว่ามุมนี้เนี่ยเอามาเป็นมุมดักได้เลยนะเว้ยในท่าเรือเนี่ย แต่เราต้องมีเพื่อนล่อเว้ย ผมว่าอันนี้คือดีเลยนะ มุมที่ผมนั่งเมื่อกี้ โอ้โห กดเซตบัตรมาหรือไงวะเนี่ย
อ๋อใช่ ไม่กับซื้อ ฮะ
เฮ้ย
ร้อนอย่าง
มีคลื่นข้างล่างทุกคน
เรื่องเลย
มีคลื่นข้างล่าง มีคลื่นข้างล่าง มีบอทอยู่ใกล้ๆ โอ้ยติด เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงคนร้องเลย อ้าว นี่ไง จริงด้วย <laughs> ตัวกระเด็นมานี่เลย มีคนเปิดออกว่ะทุกคน แต่ผมว่าน่าจะไม่เปิดออก น่าจะเปิดล่อเว้ย น่าจะอยู่ตรงสับสวิตช์นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูตรงสับสวิตช์แล้วกัน
เฮ้ยพอ ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย พี่เจอ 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 มีขึ้นหน้าพี่ มีขึ้นหน้าพี่ คนชัวร์ แตกหนึ่ง มีตัว มีตัว
ฮะคนจริงดิ
แตกอีกหนึ่ง
ไม่บอด
เอ้ย แหลกแหลกน้องแหลกแหลก ท่าเรือโคตรแหลกเลยบิวเอ้ย ท่าเรือนี่แหลกไม่พอนะ เซตยังกีกี้อีก โอ้โห ค่ากระสุนผมทุกคน มีแค่ตะโคบ
เดี๋ยวนะ วิ่งแล้วไปวิ่งแล้ววิ่ง ไอ้หักเลยเลย เฮ้ย
โอ้ยดูของผมอยากจะเลย ของไหน ของของเพื่อดักเลยไปของ วางจะ
โอ้ยอ้าวมา ก่อมัวพี่น้อง พี่เจกับระเบิด มาออกเร็วมาออกเร็วยังทันน้องยังทันก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็คอนเทนต์ตอนนี้ช่องเรานี่มีให้เล่นเยอะซะเหลือเกินนะครับแบบว่าเยอะแบบโคตรเยอะครับคือแบบว่ามีเป็น10-20 คลิปอะแต่มันทำไม่ทันนะครับเพราะว่า คือมันเยอะเกินและเวลาทำนี้ก็น้อยซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าผมทุ่มทั้งวันเนี่ยเล่นมันนะครับนะเล่นหาช็อตมาให้ทุกคนดูนะครับตัดอีก 4-5 ชั่วโมงอีกก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again ครับ next time ครับผมบ๊ายบายครับ